เอา น้ำแล้วครับน้ำแล้วคือเอาไหม เอาไหม เอาไหม บ่ซ้ำบ่ครับ โอ้ สูบบ่ถือครับพี่น้อง โดนแล้วครับโดนแล้วครับพี่น้องเจอของใหญ่แล้วครับพี่น้อง เจอของใหญ่แล้วครับพี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าแล้วครับกับที่ใส่ผ้าเลาะ วันนี้ก็ออกมาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ว่าสิมาหาหมายเก่านี่แหละครับปลาคอ เป็นตาได้ แจงเส้นน้อมไม่สมบ่ครับคิดอยากครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็เลิกงานแต่เว้นแน่ก็โอ้พ่อใครอยู่ครับ เป็นโอกาสดี ครับพี่น้องครับ ค่อย ติดตามรุ่นน้ำเด้อครับเป็นตาได้กินแรงเป็นตาได้ใส่แกงน้องเม็ดสมบ่ ไปครับพี่น้อง รุ่นจังได๋ก็ให้โชคๆมันๆครับ หมายแรก จบจบจับแจบ เจ็บเจ็บจมจม ตัวใดมันอมให้ตามันฟาง ตัวใดมันว่างให้ข้างมันเนา เอามันหมานเด้อครับมื้อนี้ มัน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  โอ้หนาปวดครับผักจอกมื้อนี้โอ้โถโถ เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นละมั้งนี่ ครับ ปีฮอดที่ดอกนี่ ครับ มีในผ่านบ่มื้อนี้คือบ่เห็นห้อยลากเหี้ย โอ้หนาตึบเลยครับทุกคนผักจอก โอ้ ยินเสียงแล้วพี่น้องยินเสียงแล้วสวบแล้วครับ ขอหน่อยบ่ ตะมานตะมานเป็นตะมานอยู่ครับตีไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวห่างบ้านั่นเลยครับพี่น้อง เด้อเจ้าที่อยู่ทางเอ้ย ลูกหลานมาขอปลาขอกินขอปลาขอปู ขอให้สุขมันมาเดี๋ยวไปกินแรงกินง่าย เอาตัวใดมันแปลกง่ายกับตอนมันมาตัวใดบ่แปลกง่ายกับตอนมาให้ลูกหลานกินเอา มันมันสุกๆมันมัน รับเศษก่อน เปิดทางเปิดทาง ได้แค่บัดนี้หูแจ้งตาใส ต้องได้ตัวต้องได้ตัว โอ้ยเกือบโดนครับเกือบโดนสวบบ่ถือครับสวบบ่ถือ ปลาคอน้อยทีวะ คิดว่าแล้วคิดว่าแล้วมันต้อง ใจให้มันต้องใจให้เดี๋ยวครับเดี๋ยว บ่โดนบ่เจ็บปากเดี๋ยวบางนี่แหละครับ เดี๋ยวก็รู้กันครับ สวบบ่ถือครับพี่น้องกันสวบบ่ถือ เอา ใช่ป่ะ มันเรื่องนี้แล้ว ตัวงามเลยครับดำคือเรื่องมัน ซ้ำครับซ้ำซ้ำซ้ำ ที่อยู่นี่แถวนี้ละ ปลาจะกินเรามืดๆนี่บ่ เอา ก็เอาปะครับสวบไรซื้อไหม โดนครับโดน โดนครับโดน มันบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ก็โอเคอยู่ โดนครับโดนพี่น้องโดน โดนอยู่ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง ยกกันเลยครับยกกันเลย <laughs> เกือบครับเกือบ เกือบเที่ยวครับพี่น้องรุดพอดี มันสวบอะไรครับนี่ นี่ครับ กำลังหาไว้ส่วนนี้ กำลังมั่นปลาช่วงนี้ครับ เอาครับ เอา เอา นำแล้วครับ นำแล้วครับ เอาแม่ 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 บ่ซ้ำบ่ครับ โอ้ สวบบ่ถืกครับพี่น้อง ของแท้เลยครับนี่ เดี๋ยวครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว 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 ไม้เด็ดเด็ดครับ ไม้นี่เด็ดเด็ดครับ นี่แน่นอนครับ มันต้องซ้ำแล้วครับ ตัวยังอยู่ครับ บื้อออกมาเลยมาแตะปุ่นน่ะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องเอาอีกแล้วครับพี่น้อง มันบ่สวบเงี่ยมันหันครับพี่น้อง สวบไรซื่อ โอ้ย มาลอยคำที่นี่แล้วเนาะ เนาะ เอาอีหล่าเอา โอ้ น้ำมากลืนบักใหญ่เลย โอ้ เปิดทาง เปิดทาง โดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง เจอของใหญ่แล้วครับพี่น้อง เจอของใหญ่แล้วครับพี่น้อง ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ครับพี่น้อง ใหญ่บ่ครับพี่น้อง พอลุ้นอยู่ โอ้โห บ่ปานใด บ่ปานใดครับ บ่ปานใด นี่ก็ตัวมันหันอยู่ครับ เบิ่น งามอยู่ครับ งามอยู่ โอ้ ค่ำแล้วมันกินน้ำแลงตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวกับมีแน่ อาจจะได้อีกครับ ไปครับพี่น้อง ติดตามตัวใหม่อีกครับ กำลังหาว ปลากำลังหาวครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วครับ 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 คิดว่าต้องผือครับ อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนลง อย่าโดนลงครับอย่าโดนลงอัดกันอย่างเดียวครับ โอ้ยบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับพี่น้อง โอ้ย ทำรุนแรงบ่ หนักกว่าอีกตัวเด่นครับพี่น้อง ทำตัวแรกบ่ ไกลดูแต่น้ำอย่างเดียวครับ นะครับพี่น้อง ทำตัวแรกแล้วครับพี่น้องนี่ นะครับหมานหมานครับหมาน เอาวันนี้ก็ได้ซ้ำนี้แล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อได้แกงเส้นน้องไม่สมอยู่เหลียผลแล้วครับ โชคอยู่ครับพ่อได้ คุ้มค่ากับมาไกลอยู่ครับนี่ โอเคอยู่จากโลบุสามตัวนี่ เอาครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับมัน ค่ำแล้วจะได้ไว้กลับบ้านแล้ว ก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน FC ทุกคนทั้งอันอยู่เมืองไทยหรืออยู่ ต่างแดนครับ ก็ขอให้ มีแต่โชคแต่ลาภแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสุผู้สุคน บุญรักษาสุผู้สุคนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร่ำร่ำรวยๆเงินทอง ผู้เว้านี่ก็ คือกันเด้อครับ <laughs> ให้พรจากความนำนี่แหละครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ ปิดท้ายฉากรายการครับพ่อแม่พี่น้อง ชมวิวยามค่ำกันเด้อครับ จะมีความสุขให้คันมีเงิน <laughs> คันบ่มีเงินก็โอ้ยงามปานใดก็ทุกข์ อ๋อครับ นั่นคือแล้ว นี่ก็ทุ่มเครื่องแล้วครับ คุณบรรยากาศบ้านเพื่อนพี่น้องเอ้ย ทางใต้ก็มีแต่ดงฟาร์มงัวล่ะครับลงไปพุ่น แต่ภูเขาล้อมรอบแล้วครับนี่